อาเมนขอบคุณสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายเช้าวันนี้เรามาเข้าสู่การประชุมระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนอื่นเรามารับสู่บทเพลง ที่163บทเพลงที่163 เอเมน
63 อาเมน ชัยพระเยซู พระองค์ดำรงในองค์ท่าน พ่อรับลึกพระเจ้านะ พระปัญญาความรู้อนา ล้วนอาศัยในองค์ท่าน
ใช่ล้วนอาศัยในองค์ท่าน โอ้ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงา โอ้ความจริงมีเพียงองค์ท่าน
ใช่ความสุขความทรงสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ พระกายพระองค์ค้ำจุน เติบโตและสร้างเพิ่มพูน
สรรเสริญพระเจ้า ทรงเป็นต้นเหตุของทุกสิ่ง ทรงดำรงพื้นที่ ทรงเป็นศูนย์กลางทุกสิ่งนั้น ตั้งขึ้นโดยข้า
เอเมนสรรเสริญพระองค์ เป็นคนแรกคืนพระชน พระองค์ทรงเป็นเบื้องต้น ทรงเป็นศีรษะคริสตจักร คริสตจักรเป็นพระกายท่าน
ใช่สรรเสริญพระองค์คริสตจักรเป็นพระกายของพระองค์ เป็นความบริบูรณ์ของพระองค์ เพื่อสำแดงพระองค์
อาเมนเชิญพี่น้องทั้งหลายนะครับใช้ข้อที่5เราอ่านอธิษฐานซึ่งกันและกันนะครับ
เอเมน เอเมนใช่
ทุกสิ่ง ล้วนเป็นแต่เงานะ ทุกสิ่ง ล้วนเป็นแต่เงานะ
ฮาเลลูยาความจริง เอเมน ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องที่รักทั้งหลายเรามารับสู่ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อาเมน
เอเมน เอเมน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเอเมน พี่น้องทั้งหลายตอนนี้เรามารับสู่บทเพลงที่185บทเพลงที่ 185เอเมน
185 อาเมน
ขนมปังนี้เปิดเผยพระกาย สละเพื่อเราทั้งหลาย พระกายที่ส่วนชีวิตพระองค์ ได้รับพระองค์มั่นคง
ในพระองค์อย่างมั่นคง โดยขนมปังนี้ ให้อิ่มหนำเปรมปรี ชนสามัคคีธรรม กับความสมบูรณ์ท่าน
ใช่ขอบคุณพระองค์ พระกายพระองค์แยกออกเพื่อข้า แจกจ่ายพระองค์ออกมา ข้าได้พระองค์ทรงเป็นชีวิต เป็นผู้กองธรรมเป็นนี้
ขนมปังนี้ยังได้ชี้หมาย ความลึกแห่งพระกาย เป็นส่วนที่มีชีวิตนั้น แก่พระองค์นิรันดร์
พระเยซู พระกายพระองค์ได้แยกออกเพื่อเราทั้งหลาย ได้แจกจ่ายตัวของพระองค์เองออกมาเพื่อเรา ข้าได้รับพระองค์เป็นชีวิตของเรา ผู้กองของพระองค์เป็นนี้
พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ
เอเมน
เอเมนให้เรามารับสู่บทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง
เอเมน
โอ้
เอเมน โอ้พระเยซู
เอเมน โอ้พระเยซู โอ้ พระเยซู โอ้ พระเยซู โอ้พระเยซู เราทั้งหลายขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ โอ้สรรเสริญพระองค์สำหรับพระกายของพระองค์โอ้พระกายของพระองค์แยกออกเพื่อเราทั้งหลายเพื่อที่จะจ่ายชีวิตให้แก่เราทั้งหลายโอ้วันนี้เราต้องรับชีวิตของพระองค์โอ้เป็นชีวิตของเรา โอ้พระเยซู โอ้พระองค์ทรงเป็นส่วนของเรา ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสำเร็จบนไม้กางเขนโอ้กลายเป็นมรดกของเรา โอ้กลายเป็นการรับสู่ของเรา โอ้วันนี้โดยอาศัยการรับอิสมา โดยอาศัยการบังเกิดใหม่ โอ้เราต้องรับชีวิตนี้ เรามารับสู่พระองค์โอ้รับสู่ความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์กลายเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์
ใช่สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ เราทรงกลายมาเป็นมนุษย์ ตายและเป็นขึ้น พระวิญญาณนั้น เข้าสู่ภายในเรา ส่วนในพระนิสัยของพระองค์ เป็นเมล็ดพันธุ์อีกมากมาย เมล็ดพันธุ์อันศักดิ์สิทธิ์ แจกจ่ายชีวิตเข้าสู่ภายในเรา ซาบซ่านในทุกส่วนของเรา ทั้งหลายเป็นการก่อสร้างของพระองค์ พระกายของพระองค์ สำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่
ใช่ฮาเลลูยา โอ้นี่เป็นพระคุณของพระเจ้า โอ้มาถึงเราทั้งหลาย ให้เราวัน นี้มีส่วนในพระองค์ท่าน ให้เรามีคุณสมบัติเข้ามารับสู่พระองค์เป็นชีวิตของเราทั้งหลาย ในการเต้นกินเช่นนี้ ขอให้พระองค์ได้รับแท้จริง
ฮาเลลูยา เอเมน
องค์พระเยซู โอ้ขอบพระคุณสำหรับโอกาสงานของพระองค์โอ้ที่พระกายของพระองค์มาสละเพื่อเราทั้งหลาย โอ้แจกจ่ายตัวของพระองค์เองออกมา โอ้เราจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตอีกมากมายโอ้เราเป็นหนึ่งในขนมปังนั้นโอ้เราจะมารำลึกถึงตัวของพระองค์โอ้ได้รับการหล่อเลี้ยงจากพระองค์
พี่น้องที่รักทั้งหลายครับให้เรามาร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราใช้3ข้อสุดท้ายนะครับข้อ4ข้อ5ข้อ6อาเมน
อาเมน เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายตอนนี้เรามานมัสการอับบาพระบิดาเรามาร้องบทเพลงที่43บทเพลงที่43เอเมน
ทรงเป็นความรักพระเจ้าเราขอสรรเ
เอเมน เอเมนสรรเสริญอาบาพระบิดาของเรา โอ้สรรเสริญอาบาพระบิดา โอ้ทรงเป็นพระบิดาของเรา โอ้เราสายเลือดเดียวกับพระองค์โอ้เราไม่สามารถแยกออกจากกันกับพระองค์
ใช่สรรเสริญอาบาพระบิดา พระบิดาทรงเป็นความรัก ความรักไพศาล เราเข้าเฝ้าสรรเสริญองค์ท่าน สรรเสริญอาบาพระบิดา
โออาบาพระบิดา โอ้บัดนี้ที่นี่เราเฝ้าคอยท่าน โอ้เราองค์พระบุตรเสด็จมา โอ้ ให้ชีวิตจิตใจปวงข้า เพื่อความเกษมปรีดา
เอเมนขอบคุณสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายตอนนี้เราใช้เวลาประมาณ1 นาทีเราอธิษฐานกับอาบาพระบิดามานมัสการอาบาพระบิดาส่วนตัวนะครับเอเมน
อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลาย การประชุมหักขนมปังของเราก็ยุติเพียงเท่านี้นะครับ。